สวัสดีค่ะ
ครับพี่แนะนำตัวหน่อยครับผม
ค่ะชื่อศิรินทิพย์ ฤทธิ์บุญญานนท์นะคะชื่อเล่นชื่อน้ำผึ้งค่ะ เอ่อเหรียญโปรยทานเนี่ยเริ่มต้นมาจากที่ข้างข้างบ้านพี่จะบวชค่ะแล้วก็เขามาถามว่าเราพับเป็นไหมพี่ก็เออไม่เป็นเลยก็เลยลองเปิด ยูทูบ ดูค่ะทีนี้ก็เลยมาลองหัดพับดูอ่ะพับไปพับมาก็ได้แล้วก็เลยสามารถที่จะเอามาเป็นรายได้เสริมอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็เริ่มพับไปเรื่อยๆแล้วก็เอาทั้งร่วมบุญหรือว่าเอาไปจำหน่ายบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับก็คือทำมานานกี่ปีแล้วครับ
อ๋อพี่ทำมาประมาณห้าถึงหกปีได้แล้วค่ะ
โอ้ห้าถึงหกปีแล้ว
ค่ะ
ครับก็คืออ่าเห็นบอกว่าเป็นวิทยากรด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพี่ก็รับงานตามทั่วไปเทศบาลอบตแล้วแต่ว่าเขาจะเชิญไปอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะไปสอนชาวบ้านค่ะ
ครับเอ่อเหรียญโปรยทานที่พี่ทำเนี่ยมีกี่แบบครับพี่
อ๋อของพี่ทำคร่าวๆนะคะก็อันเนี้ยที่พี่เอามาโชว์ก็จะเป็นเต่า นะคะแล้วก็มะลิแย้ม
ครับ
ฉลอม ลูกหมูค่ะแล้วก็เป็นเชอร์รี่ค่ะเป็นผลไม้
ครับผม ครับ อันนี้ก็คือเบื้องต้น
ใช่ค่ะ
แต่ว่าก็จะมีเยอะกว่านี้
ใช่ค่ะมีประมาณสิบแบบถึงยี่สิบแบบได้
โอ้ถึงยี่สิบแบบเลยเลยเหรอครับอ๋อ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทำแบบมีเห็นบอกว่ามีช่อดอกไม้ด้วย
ใช่ค่ะตัวช่อดอกไม้นั่นตัวนี้สามารถที่จะทำเป็นรับปริญญาหรือว่าจะไปมอบให้กับแขกผู้ใหญ่ในเทศกาลต่างๆเนี่ยค่ะสามารถทำได้อันนี้เราเอามาประยุกต์ทำเองค่ะ
ครับถ้าช่อถ้าช่อนี้ก็คือราคาเท่าไหร่ครับถ้าทำ
เอ่ออันนี้อยู่ที่ประมาณสองร้อยบาท
สองร้อย
ค่ะ
อ๋อเป็นแบบนี้เลย
ใช่ค่ะ
ก็คือเป็นรูปดอกไม้
ใช่
ครับ อันนี้เราต้องใส่เหรียญเข้าไปข้างในไหมครับ
อ๋ออันนี้ไม่ได้ใส่ค่ะถ้าเป็นมอบให้ผู้ใหญ่หรือว่าตามเทศกาลเนี่ยแต่ว่าเราสามารถที่จะแซมเป็นแบงค์ที่จะเสียบไว้ในนี้ได้เลยค่ะ
อ๋อ ครับวัสดุอุปกรณ์ล่ะครับพี่มีมีอะไรบ้างครับ
วัสดุอุปกรณ์ก็เบื้องต้นเลยก็คือที่เห็นนะคะจะเป็นริบบิ้นค่ะแล้วก็จะมีอุปกรณ์ตกแต่งค่ะอย่างเช่นกระดุมลูกตาอย่างเงี้ยค่ะดอกไม้พิกุลอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่สามารถที่จะเอามาตกแต่งแล้วก็เป็นใบไม้
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ครับพี่ครับอันนี้ก็คือเป็นสำหรับสาธิต
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือจะเป็นริบบิ้นมีหลายขนาดมีหลายไซส์ค่ะแล้วก็มีแต่ละสีซึ่งแต่ละสีก็จะแยกกันไปอย่างเช่นมะพร้าวเราก็จะทำสีเขียวค่ะดอกไม้ก็จะเน้นสีสดใสสีแดงสีฟ้าสี สีขาวสีชมพูประมาณเนี้ยค่ะ
ครับริบบิ้นแพงไหมครับพี่
เอ่อกิโลอยู่ที่กิโลหนึ่งมีประมาณสิบเจ็ดม้วนนะคะอยู่ที่ประมาณร้อยห้าสิบบาท ค่ะ
อืม
ถ้าม้วนใหญ่สี่ม้วนอยู่ที่ประมาณร้อยหกสิบบาท
ถ้าดอกไม้เลยครับดอกสีเขียว
ดอกไม้สีเขียวๆอันนี้เขาจะขายเป็นเป็นกิโลค่ะกิโลละสองร้อยบาท
ๆครับ
ค่ะ
อืม อันนี้ก็คือวัสดุอุปกรณ์
ใช่
อ่า สำหรับคนที่เขามีต้นทุนน้อยก็คือ ใช้งบประมาณประมาณเท่าไหร่ครับพี่
อ๋อจริงๆถามว่าถ้าเราพับเหรียญโปรยทานอย่างเดียวค่ะเราไม่มีอุปกรณ์ก็ได้ใช้แค่ริบบิ้นม้วนเดียวก็สามารถทำได้เลยค่ะถ้าสมมติว่าเราพับดอกง่ายๆที่ไม่ต้องใช้
อืม
ของตกแต่งเพิ่มอย่างเงี้ยค่ะสามารถใช้ริบบิ้นอย่างเดียวได้เลย
ครับถือว่าเป็นอาชีพเสริมได้ให้กับชาวบ้าน
ค่ะ ใช่ค่ะ เอาอันดับแรกนะคะเราตัดปลายให้แหลมนิดนึง แล้วก็พอเสร็จปุ๊บพลิกกลับมาแล้วก็ตัดอีกด้านเลยค่ะ โอเคแล้วก็เราพับลงมาสักประมาณนิ้วนึงก็ได้ค่ะประมาณนี้ใช่ค่ะอันนี้หลูเผือกไว้ละ แล้วก็คุณน้าก็หยิบอันยาวเข้ามาหาเราหนึ่งเส้นอันยาวเข้ามาหาเราอันนี้ค่ะแล้วก็เส้นที่สองพลิกกลับมา แล้วก็เส้นที่สามสอดขึ้นไป ใช่ค่ะเส้นที่สี่ล็อกเลยเอาอันสั้นเสียบข้างหลังเอาอันยาวเสียบข้างหน้า เส้นข้างบนบนสุดนะคะพับลงมาหนึ่งเส้นค่ะพับลงมาเลย ค่ะแล้วก็ขวาตาม แล้วก็ด้านล่างขึ้น ค่ะแล้วก็ด้านซ้ายสอดเก็บริบบิ้นเลยค่ะ จุ๊บ อ่าแล้วเสร็จปุ๊บอันสั้นคุณน้าสังเกตเห็นเส้นสั้นคุณน้าสอดเก็บทุกอันเลย สอดเก็บทุกอันเลย ถ้าสอดเสร็จปุ๊บตัดทิ้งไปเลยอันหลังเส้นสั้น ค่ะแล้วก็พลิกกลับด้านพลิกกลับด้านใช่ค่ะแล้วก็ด้านบนสอดลงมา ด้านบนสอดลงมา ด้านซ้ายตาม ด้านซ้ายตาม เรียบร้อยค่ะสามารถวาดลูกตาได้เลย ค่ะแล้วก็ตัดหางปลาวิธีการตัดนะคะตัดเข้าเข้าหาตัวเราอย่างนี้ ตัดหาง
บ้านปอหมานหมูที่หนึ่ง
จริงๆเจ็ดพอดีค่ะแต่ว่าพี่เขาจะกะยังไม่ถูกเอายาวหน่อยก็ได้สัก
บ้านปอหมานส่งเข้าประกวด
สิบก็ได้ค่ะ
นี่บ้านปอหมานส่งเข้าประกวด
อันหลังสอดข้างหลังไว้จ้ะล็อกข้างหลัง ใช่ค่ะ
ได้ยังเนาะปลาตัวนี้ได้ยังเนี่ย
จ้ะใส่เลยจ้ะใส่เลยอันยาวอันยาวอย่างนี้ค่ะไว้ไว้ไว้ฝั่งตัวเรา
นี่บ้านปอหมัน บ้านปอหมันหมู่ไหนครับเนี่ย
ก็อันนี้มาอย่างนี้
หมู่สองโอ
นี่
้
แล้วก็อันที่สาม
กำลังพับปลาอยู่เนาะ
นี่แล้วก็อันสุดท้ายสอด
อันนี้เรียบร้อยแล้ว โอ้
นี่ค่ะ
สวยงามเลยอันนี้หมู่ไหนเนี่ย อันนี้หมู่ที่สาม นี่หมู่สามส่งเข้าประกวดมาเยอะเลยหมู่สาม
ค่ะนี่อ่า
นี่ครับหมู่สามส่งเข้าประกวด
เส้นสุดท้ายอันสั้นสอดข้างหลังอันนี้เงื่อน
อ่า พับปลาเรียบร้อยแล้วโอ้สวยสีสวยงามเลยครับปลา
ข้างหลัง อย่างนี้
ครับหมู่สามส่งเข้าประกวด
แล้วก็อันยาวสอดเก็บข้างหน้าเลย
นี่บ้านบ้านตะนบเนาะ
แล้วก็ซ้ายสอด
บ้านตะนบ บ้านตะนบ
สอดปิดรูไปเลย
อันนี้ บ้านตะนบส่งเข้าประกวด
ใช่ค่ะที่เหลือเส้นสั้นพี่สอดรูให้ทุกอันเลยค่ะครบทุกอันเลยเสร็จแล้วมาหาหนู อ้าวไม่ต้องกลับจ้ะพอพอนี้ใช่ไหมนะอ๋ออ๋ออ๋อนะลืมสอดเดี๋ยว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 
หมู่ห้าส่งเข้าประกวดครับผม
ใช่แล้วเอาอันยาว
มาทั้งหมดสี่คน
ค่ะ
มา
แล้วก็
มาเยอะกว่าเพื่อนเลย
อ่า
นี่เลยครับมา
มาตรงฝั่งซ้ายมือ
อันนี้ขั้นตอนการพับปลาเนาะ อ่า
ใช่ค่ะเอาอันยาวเอาอันยาวไว้ไว้
พับปลาพับปลา เสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้สวยงามมากเลย
ยาว
นี่ผู้ช่วยครับผู้ช่วย เสร็จเรียบร้อยแล้วหางยาวแท้ปลา
แล้วก็
ตัดออกอันนี้บ้านนนทเวียงส่งเข้าประกวด
แล้วก็ซ้ายตาม
มีแต่คนสวยๆนะบ้านนนทเวียงเนี่ย
จากสอดเลย เสร็จปุ๊บนะต่อตัดออกให้หมดเลยจ้ะ
นี่พับปลาครับพับปลา โอ้
ค่ะ
เป็นรูปเป็นร่างแล้ว
อ๋อ
อันนี้บ้านตาเสือส่งเข้าประกวดครับผม
หมู่แปดส่งเข้าประกวดครับผม
ใช่ค่ะ ก็
อันนี้บ้านตาแอก
ตัดใช่ค่ะ
บ้านตาแอกส่งเข้าประกวด
ใช่
นี่
มันมันจะงง
ครับนี่ส่งเข้าประกวดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เอาอันซ้ายไปไหนแล้วเอาอันนี้
ว้าวสวยๆครับสวยๆอ่า
มันจะงงเพราะว่าอันนี้มันยาวแล้วมันจะงง
อันนี้พับปลาเนาะ
เอาไว้นี่ก่อน ใช่ค่ะ
ครับอันนี้เป็นหมู่ที่สิบนะครับหมู่ที่สิบ
อ่าแล้วก็ ค่ะ ด้านหลังอันสั้น
หมู่ที่สิบนะครับ
ใช่แล้ว
ฝึกอบรมการพับเหรียญโปรยทาน
สอดต้องเก็บ
นะครับ เดี๋ยวให้พี่ฝากช่องทางการติดตามหน่อยครับพี่
ค่ะช่องทางการติดตามนะคะก็สามารถแอด ไอ ดี ไลน์ ได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ค่ะ
ครับ Facebook ครับมีไหมครับ
Facebook ไม่มีค่ะมีแต่ ไอ ดี ไลน์ อย่างเดียว
ครับ
ค่ะ
อ่าเบอร์โทรก็คือเบอร์นี้เลย
ใช่ค่ะ
ครับผมครับขอบคุณมากๆครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ